วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนประโยคดีๆนะคะ ที่ใช้ พูด ในการตอบกลับนะคะสำหรับ ถ้ามีใครบางคนเขาขอบคุณเราใช่ไหมคะที่เราช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเขาขอบคุณเราภาษาหรือประโยคเยอรมันที่เราจะพูดตอบกลับนะคะ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเออไม่เป็นไรนะเราก็อาจจะบอกว่า kein Problem นะคะ kein Problem kein Problem ไม่มีปัญหานะคะ ยินดีช่วยหรือ kein Thema kein Thema kein Thema oder keine Ursache keine Ursache นะคะ หรือ nichts zu danken นะคะ nichts zu danken คือไม่ต้องขอบคุณนะคะ Das ist ja selbstverständlich Das ist ja selbstverständlich ก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ไม่มีปัญหายินดีช่วยนะคะ ก็คือ เป็นคำพูดนะคะ เป็นการตอบกลับ เมื่อมีคนเขามาขอบคุณเราในการที่เราจะทำสิ่งใดๆก็ตาม ก็หรือ Gern geschehen นะคะ Gern geschehen Gern geschehen นะคะ ยินดีนะคะ ก็เป็นคำ ง่ายๆ น่ารักน่ารักกับ Learn German by Laky ในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า Tschüss.